ของจริง ของจริง อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคน เช้านี้เราก็ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับหกโมงเช้า เราจะขึ้นไปที่ผาหัวสิงกันแล้ว ไป ไปดูข้างบนกัน
Chin up, babe, tomorrow's a new year, little darling.
ไม่ได้ตื่นเช้ามารับลมแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้ววะ จริงๆเนี่ยผมก็จำไม่ได้หรอกนะ ว่าผมเนี่ยตื่นเช้าล่าสุดเมื่อไหร่ แต่ว่าการตื่นเช้าครั้งเนี่ย มันน่าจะคุ้มแหละกับการที่ผมรอคอย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงผาหัวสิงแล้วนะครับทุกคน โคตรหนาว <laughs> ทุกคนดู เป็นไง สวยไหม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปคู่กับธงด้วย ธงประเทศไทยนะครับผม ตรงนั้นสวยงามมากและอากาศตอนนี้เย็นมากทุกคน ประมาณ สิบเก้า องศานะครับผม จริงๆเนี่ย ใครที่อยากดูเหมือนทะเลหมอกอะตื่นประมาณ แปดเก้า โมงก็ยังพอมีอยู่บ้าง ก็ยังถือว่า
Okay.
ไม่น้อยเกินไปนะ ใครที่ตื่นสายครับ แนะนำผาหัวสิงก็น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า อยากอยากไปยืนตรงนู้นอะไป
อ่า
เอาละครับ ถึงข้างบนแล้วนะครับทุกคน มีธงด้วยนะ ไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไหม
แบบเราเป็นคือผู้ผู้พิชิตอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออวิจิตรภูทับเบิกไงแล้วอย่างน้อยให้ได้รู้ว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วไง
Okay.
ใช่ไหมนี่ทุกคนมาดูมาดูมาดูนี่ เฮีย เหมือนต่างประเทศเลย อารมณ์ feel แบบ feel นอกจัดเลยอะข้างล่างอะ เหมือนเหมือน <laughs> เหมือนสวรรค์ อีกสวรรค์หนึ่งอะข้างล่าง
โดดลงไปดิ
ใครมาตรงนี้นะครับ จะเห็นวิว เหมือนจะสามร้อยหกสิบเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้หญ้าฝั่งเนี้ยมันอาจจะขึ้นมาสูงหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วยังมองเห็นข้างๆทั้งหมด เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นท่ามกลางสายหมอกข้างล่างนะครับผมที่เราขับรถมานะครับ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปเล่นในหมอกข้างล่างกันไป เอาละครับ เมื่อกี้ที่เราอยู่ข้างบนนะครับ เราไม่ค่อยเห็นหมอกแบบคุมตัวเท่าไหร่ เราก็เลยลงมาหามันเลย นี่ เห็นไงมันเริ่มจางแล้วแหละ เมื่อกี้มันยังแน่นอยู่เลยทุกคน จริงๆอ่ะใจใจอยากจะแบบว่าลงไปเจอหมอกที่มันคุมคุมตัวเองเลยอะที่แบบเดินเดินออกมาจากท่ามกลางสายหมอกเลย แต่ว่าเมื่อกี้ตอน แค่จังหวะขับรถ ลงลงมาข้างล่างอ่ะไม่ถึงยี่สิบนาทีไม่ถึงสิบห้านาทีด้วยซ้ำหมอกบินหายไปหมดเลยทุกคน ก็เลยย้อนกลับมาตรงที่จุดพักรถนะครับ ที่เราพักรถเมื่อวานอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะมองเห็นมากกว่า เพราะว่ามันยังขึ้นมาไม่ไม่สูงขนาดนั้น ไอจุดที่เรายืนอยู่เมื่อกี้ไอ อะไรนะผาหัวสิงอ่ะมันสูงเกิน แล้วพอไอหมอกเออหมอกมันขึ้นไปอ่ะมันกระจายเป็นอากาศหมดเลยทุกคนนั่นแหละ
ขึ้นไปไม่ถึง
ก็เลยต้องลงมาหามันแทนนะครับผมมันไม่ขึ้นไปหาเรา เราต้องง้อมันนะครับผม อันนี้อาจจะไม่ใช่หมอกอาจจะเป็นควันนะหมอกจางๆและควัน กายกันจนบางแทงไม่อาจรู้ เนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายรูปจากตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับผมแล้วก็จะปิดทริปกันละ ไป
Chin up, babe, tomorrow's a new year, little darling. Auld Lang syne and all the other cheers. In the
และแล้วเราก็ได้เจอสิ่งที่เราตามหามานาน บอกเลยมันเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยกับการรอคอยในครั้งนี้ ที่ผมไม่ยอมไปไหนเนี่ย ก็เพราะว่าผมรอหมอกนี่แหละ สุดท้ายแล้วฟ้าก็เห็นใจ ให้เราได้เจอกับเขาสักครั้ง
อ่าเมื่อกี้เราถ่ายข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ เราขึ้นมาข้างบนที่เดิมเลยผาหัวสิงทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งมันไหลขึ้นมาแล้ว มันไหลขึ้นมาแล้ว ตอนที่เราขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ยหมอกหมอกมันยังไม่เยอะขนาดนี้นะ
มันค่อยๆขึ้นใช่ไหม
เออเนี่ยมันเพิ่งไหลขึ้นมาไปไปสำเร็จแล้วภารกิจสำเร็จตัวเนี้ยไอสัตว์หมอกเต็มเลยเฮียมันไหลมาแล้วไป ตามกูมาไอสัตว์ตอนเนี้ย หมอกมันมาชิบหายแล้วตากล้องมึงอย่าช้าดิเฮียมึงตามกูมาเร็วๆดิ ไอสัตว์เอ้ย
<laughs> ความด้วยเนี่ย
เร็วๆวิ่ง เว้ย เดี๋ยวหมอกกูหายหมด เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับผมตอนนี้หมอกมันกำลังแบบว่าเดินทางมาคุมเราแล้ว
อันนี้ไม่ใช่แค่
ดูเมื่อเช้ายังเห็นวิวข้างล่างอยู่ใช่ไหมตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ยแหละทะเลหมอกของจริงไม่ต้องไปทะเลก็มีทะเลนะครับผม
แต่ถ้าหมอกงี้มึงใส่ ซี จี ข้างหลังก็ได้ปะ
ไม่เอา ไม่ feel มันไม่ได้
ไอ้ที่ขาวโพลนเลยนะ
กูชอบกูชอบแบบเนี้ยเนี่ยแหละถือว่ากูประสบความสำเร็จแล้วไงเพื่อน
มันไม่ใช่หมอกอย่างเดียวนะ
มันคือ
มันคือมันมีหมอกมันหมอกจาง
มันหมอกจางๆและที่เหลือก็คือชาวบ้านอ่ะช่วยกันสุมไฟช่วยกันสุมไฟให้ให้ควันมันอ่ะมาปิดตรงนี้
ๆก็พี่เบิร์ดอะเพลงที่เขาเพลงหมอกจางๆและควันเขาแต่งแบบนี้แหละ
เออ อ๋อ
เขาเห็นหมอกจางๆแล้วชาวบ้านมันสุมไง
มานะ อ๋อมานั่งแต่งบนนี้
เออก็เลยบอกหมอกเอ้ยหมอกจางๆและควันดีกว่า
อะไรครับเนี่ย ว่าภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วนะครับทุกคนผมได้เจอหมอกอย่างเต็มที่แล้วผมรู้สึกฟินแล้วรู้สึกดีมาก
แต่ก่อนเจอหมอกเจอควันมาก่อน
อืม ไอกันยับเลย
ไอกันคอกแคกคอกแคกเลย
ก็ที่นี่ถือว่าเป็นอีกที่ที่วิวดีบรรยากาศดีและถ่ายรูปได้รูปภาพที่ดี
แต่คนมาบ่อยใช่ปะ
ฮะ
คนมาบ่อยใช่ปะ
คนมาบ่อยแล้วก็จะมีที่กางเต็นท์แล้วก็มีไร่กระหล่ำปีข้างล่างด้วยนะครับผมให้ให้ถ่ายรูป
จริงๆ กางเต็นท์
กางเต็นท์เสียคนละร้อย
คนละร้อย
ใช่เราสามารถเอาเต็นท์ขึ้นมากางได้เลยนะ
เดี๋ยวเขาขึ้นมาเก็บ
เดี๋ยวตอนเย็นเขาขึ้นมาเก็บตังค์เอง
ครับไม่ไม่ได้เก็บตังค์นะเก็บเต็นท์
เก็บเต็นท์บอกไอ้ท่านไปอย่ามา
ที่กู
ไป คือไวน์อะครับ
ไวน์สตรอเบอรี่ไวน์สตรอเบอรี่
ตัวม้วนตัวม้วน
อ๋อไวน์สตรอเบอรี่จากที่นี่เลยปะเนี่ย
ยาก ใช่
นี่คือไวน์สตรอเบอรี่นะครับทุกคน
เพราะที่นี่มันเป็นไร่สตรอเบอรี่
เราเลยขึ้นมาจากผาหัวสิงนิดนึง
ครับผมพี่ ตัวนี้จะเป็นฟูมูล
ตรงนี้มันเป็นทางขึ้นภูทับเบิกพอดีนะ
อ๋อนี่ใช่ไหมเออเออเออทางร้านอาหารน่ะที่เราไปกินเมื่อวานนะ
เออขึ้น ขึ้นไปถึงเลย
ใช่
ครับ
อืม
เป็น
เหมือน
เออ
ฟูมูลนะพี่
สปายอ่ะเหมือนสปาย
นี่ไปชิมดู
คล้ายๆสปาย เขาเรียกฟูมูล
อืม
เว่นมันจะเป็นขวดเล็ก
ใช่คล้ายๆสปาย
ใช่
ตัวเนี้ย
อันนี้
มึงจะสั่นดิ
อืม เหมือนเลย แต่
ลองตัวอื่นด้วยไหม
แต่หอมกว่านะหอมหอมหอม
อืม อันนี้คืออะไร
อันนี้องุ่นแดงครับ
อืม
เขาบอกเขาบอกเป็นสี่ตัวท็อปของที่นี่เลย
อ๋อ แบบโฟคิงเหรอโฟคิง
อิน
อะไรอย่างงี้ป่ะ
อินอินฟูเหล้าขาว ฟูเหล้าขาว
อร่อยดีนะเปรี้ยว
โย่ซื้ออะไรครับพี่
ซื้อนี่ครับอัลมอนด์ แมคคาเดเมีย
อืม
ซื้อไปฝากใครครับ ซื้อฝากแม่ครับ
อืม
แล้วก็บ๊วยบ๊วยต่างรสชาติกันครับ
อืม เต็มเลยของฝากนะครับผม
มีหลายอย่างนะครับพี่ ตัวนี้จะเป็นลูกพีช
ครับผม
ลูกพีชฝั่งนี้ลูกพลับอะโวคาโด แล้วก็บัวหิมะก็มีจ้ะกะหล่ำของสดก็มีนะจ๊ะคุณพี่
อืม อืม กะหล่ำนี่ขึ้นชื่อที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับพี่ อันนี้คือปลูกเองเลยปลูกจากภูทับเบิกเลยจ้ะ
อ๋ อ
ไม่ได้รับที่อื่นมานะ
เฉียบเลยนะครับยังไงอย่าลืมมาอุดหนุนกันเนอะ
มาภูทับเบิกแวะมาร้านนี้ได้นะจ๊ะพี่มีเบียร์เฮาส์ครับ
ครับผม ค่ะ
มีเบียร์เฮาส์
มีเดียเฮาส์นะครับผม
เอาเลย
เอ เมื่อกี้เดินซื้อของฝากเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาหาร้านที่มีบรรยากาศดีๆ นั่งกินข้าวสักหน่อยนะครับผมก่อนกลับ โอ้เอาละหนาวกว่าข้างบนอีกฮะ
เจออากาศเย็นๆอย่างนี้
เออต้องถอดเสื้ออยู่แล้วแหละทางนั้นอ่ะ
ถอดเสื้อนั่งกินข้าว
เออ จะให้ตะกล้องทำตะกล้องก็ไม่ทำด้วยอีก
กินจนหมดเลยนะ
เออ
อ่าถอดเลย
งั้นเดี๋ยวรอข้าวมาก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ถอดเลยต้องถอด warm ก่อน warm ให้ร่างกายมันชินไง
อะไร
เหมือนมึงลงน้ำอุ่นน่ะน้ำอุ่นมึงยังต้องลงแบบเป็นขั้นเป็นขั้นให้มันชินเลย
โอ้ โอ้ งั้นก็ค่อยๆถอดแล้วกัน อย่างเย็นนะเว้ย
นั่งดิมึงนั่งดิมึงลองนั่ง
พี่ไม่เห็นขนผมลุกเลยเนี่ยป้าครับขออนุญาตถอดเสื้อกินข้าวนะครับป้า ผมร้อนครับ
เออ
ดูดิขนลุกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยโอ้โห โอ้ my god
เออ
พี่ต้นเลยผมอยากได้พี่ต้นผมอยากได้พี่ต้นนั่ง
อ่ะ อยากได้เพื่อนเหรอ
ถอดเสื้อกินข้าวกับผม
แต่มึงต้องเลี้ยงข้าวพี่ต้นนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวพี่ได้
มึง เออมึงเลี้ยงข้าวพี่ต้นแล้วให้พี่ต้นถอดเสื้อนั่งข้างมึง
ได้เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวพี่
พี่ต้นเอาปะ
ได้ได้
อ่าเลยบอมบอมก่อนเลย
มาดิ
โอ้โหตัวนี้เลยเหรอ
ถอดเลยถอดเลยเดี๋ยวนี้ถอดเลย
มาบอม มา มาบอม
เหมือนคนบ้าเลย
ไปไปไปเดี๋ยวปล่อยก่อน
อะไรกัน อะไรกัน
โอ้จานจานมาอะไรก็ไม่บอกอยู่ดีก็มานั่งเลย
เออ
ผม
อันนี้รอยสักนี่สักแต่ปอไหนพี่
เฮ้ยสักตอนอยู่ปีปีหนึ่งปีหนึ่ง
ที่หนึ่งเหรออันนี้ใคร
มามหาลัยปีหนึ่ง
เชกูวาร่า
ไม่ใช่เหมือนลิงนะ
พ่อมึงไง
เนี่ยเนี่ย
พ่อมึงไง
เนี่ยเนี่ยไหนจัดมา
หลังแก
อย่าดิ
หลังแก
ไม่เอาหลังกูไม่ดูดิ
หลังหลังหลัง
หลังก็ดูนะพี่อะไรล่ะ
ขอหลังขอหลังแล้วกัน
โอ้โห
อันนี้คาบุกิ สีหมด สักสักสักอยู่สีหมดพอดีแล้วก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฉลี่ยไปทางอื่นไม่ไม่ได้แล้วไงก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไร เอาแค่นั้นพอ
โอ้โหจ้า
พี่เดี๋ยวพี่ต้นลองเอากูมาแกงอีกแล้วไอ้เว้ย เอากูมาแกงอีกแล้ว
กลายเป็นกูกลายเป็นกูเฉยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรานั่งรอข้าวก่อนหนาวอยู่ไหนขอใส่เสื้อแป๊บนึงได้ไหม
พอก่อนไหมล่ะเหี้ยพอก่อนเลย
เออเออมาแล้วข้าวเรามาแล้วไปกินข้าวกัน
ออกแล้วเว้ย
โคตรเย็นนะทุกคนวิวดีสัตว์นั่งกินข้าววิวดีจัดอ่ะนี่ทุกคน signature ของเรา signature ของที่นี่นะครับกะหล่ำปลี
ผัดน้ำปลาผัดน้ำปลา
น้ำปลาเออ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะครับเพราะว่ากะหล่ำปลีที่นี่เนี่ยเขาปลูกเองนะครับผมมันจะหวานกว่าปกติเพราะว่าที่อื่นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาส่งใช่ไหมอย่างที่นี่เขาเก็บมาปุ๊บเขาก็เอามาผัดได้เลยเดี๋ยวลองมาชิมดูว่ามันจะสดหวานหรือเปล่านะครับผมเอาเอากะหล่ำเปรี้ยวๆก่อน
ต้องกินให้หมดนะถึงจะใส่เสื้อได้
ไม่เอาดิ งี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายเอ้ยผมก็ไม่ได้กินเลยดิ
นี่กระหล่ำหวานกระหล่ำเด้งอ่ะ เด้งเลยเนี่ยกรอบเลยอ่ะกรอบมากอร่อยป่ะพี่
อ่าครับ
อร่อยจริงไหมเนี่ยพี่
อร่อยมันสดมันกรอบ
อืม
หวาน และที่แน่ๆคือมันปลอดสารพิษ
อืมอืม อืมใช่
Okay.
อืม
เพราะที่นี่เขาไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับผม
นี่พวกคุณร้อนเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับผม
สุดๆที่นี่ประเทศไทย เดี๋ยวเราจะนั่งกินอย่างเงี้ยแหละจนกว่าจะเสร็จไม่เสร็จเราไม่ใส่เออเดี๋ยวตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย
เขาหาว่าโกง ไปไป
สวยแล้วกู
เดี๋ยวคนดูก็หาว่าโกง
มา
โกงนะ
เรามากินกันให้หมดแล้ว
ห้ามโกงนะทุกคน ของจริง ของจริง กินไม่เสร็จสักทีอะวันนี้บอกเลย แตงกวาก็อร่อยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ปลูกที่นี่ครับปลูกที่ไหนก็ไม่รู้ พูดทำไม
เผานี่ก็เขียวดีครับ
กะเพรานี้ก็เขียวดีนะครับเขาว่า
ตลาดไทย
ตลาดไทย
<laughs> มาเป็นระยะ
ผมอิ่มแล้วนะ
เฮ้ยไม่หมดนะไม่ได้ดิ
เดี๋ยวผมไปกินข้างหลังต่อไง
เฮ้ยหมดแล้วนะครับผม
ผมก็หมดแล้ว หมดแล้วครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
ไม่เหลืออะไรแล้ว ก็แบบผมชนะนี่ไม่แล้วเสื้อคุณอ่ะไปไหนดีวะ เรียบร้อยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะได้ถอดเสื้อนะครับนั่งไปทั้งทริปเลยนั่งรถกลับกรุงเทพแล้วครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมภูทับเบิกที่ผมพามาเนี่ยสวยไม่สวยยังไงฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับทุกคนที่ผมพาไปเนี่ยผาหัวสิงวันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากสมความตั้งใจแล้วที่เรามาเจอหมอกอย่างเต็มที่นะครับผมก็ที่พักของเราไม่แพงด้วย ชิวๆฟาร์มนะครับผมอยู่แต่ว่ามันอยู่ทางขึ้นอ่ะเออแต่ถ้าช่วงเทศกาลยังไงข้างบนมันเต็มอยู่แล้วเว้ยทุกคน
อืม อืม
ยังไงก็ถือว่าเป็นอีก อีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันข้างล่างที่พักสวยบรรยากาศก็ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้แย่นะครับผม
อืม อืม
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ไปช่วยพี่ต้นหาเสื้อก่อน
หาเสื้ออยู่หาเสื้อ เอาเลยหาเสื้อเลย
ทำไรน้อง
ทำอะไรพี่
หาเสื้อเลยครับ
โอ้โห
เอาไปดื้อของเขาทำไม
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะไรอะไรครับ
อะไร
เผ็ดก็เผ็ด
เอ้ย
หนาวก็หนาว
ไม่ให้ยืมอ่ะ
อาโกะถ่ายต่อเลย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  ไปตีถ่ายก่อน
เอาดิ
หาอะไร
หาอะไรเบะ
คืนให้เอาไหม
เออ
แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อแลกเปลี่ยนอะไร
เอาไหมแลกกัน พี่ยืนเนี่ยยืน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 เดี๋ยวกลางถนน
มา
เดี๋ยวผมเอาเสื้อมาให้ อ่ะ
มา